เครื่องนี้นะครับก็เป็นใน iPad Air สี่นะผมลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการที่หน้าร้านจานนะครับผมลูกค้าเข้ามาใช้บริการก็คือเพิ่มความจุนะครับผมตัวนี้ลูกค้าเนี่ยต้องการเพิ่มจาก หกสิบสี่จิกนะครับผมก็ลูกค้าเนี่ยความจุที่ หกสิบสี่จิกนะครับผมเป็น สองร้อยห้าสิบหกจิกนะครับผมร้านจานนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า iPad นะครับก็รับเพิ่มความจุนะครับผมสามารถเพิ่มได้สูงสุดนะครับอยู่ที่สองเทราไบต์นะครับผมแล้วอันนี้ก็คือเป็นตัว หน่วยความจำนะครับผมตัวใหม่นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบหกจิกเดี๋ยวเราเนี่ยเอาแนนตัวเนี้ยผมหรือว่าหน่วยความจำเนี่ยไปใส่ให้กับเครื่องลูกค้านะครับผมสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการเพิ่มความจุนะครับผมหรือว่าพื้นที่ในเครื่องเนี่ยไม่พอใช้เนี่ยก็สามารถเข้ามาใช้บริการกับจ่าอันได้ครับผมเพราะว่าการเพิ่มความจุเป็นการหมู่ครับผมทำได้สบายนะครับผมลูกค้าเนี่ยสามารถรอรับได้เลยซ่อมยังไงไปเดี๋ยวไปดูกัน เอาอันดับแรกเลยง่ายๆเลยคุณเกตสำรองข้อมูลลูกค้าก่อน ให้ไวเลยนะ อันนี้ก็เป็นแนนแท้นะครับที่เรายกมานะครับ เราต้องตีกาวก่อน อันดับแรก อ่าทำไมถึงต้องตีกาวนะครับถ้าเราไม่ตีกาวเนี่ยเวลาเราบอลขา ไอ ซี ตัวนี้ไปนะครับผมมันจะทำให้กาวตัวนี้ไปค้ำกับเพจบอลขานะครับแล้วก็จะทำให้เราบอลขาไม่สนิท เม็ด ขาเนี่ยก็จะเรียงไม่เท่ากัน เวลาเราไปวางในเมมเมมบอร์ดก็จะทำให้แบบตัวบอร์ดเนี่ยมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยงานต้องเนียนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนการที่เราเนี่ยต้องเตรียม ไอ ซี หรือว่าเม็ดหน่วยความจำนะครับผมให้พร้อมเอาไปวางที่เครื่องใหม่ขั้นตอนนี้เราก็ต้องใช้หัวแรงนะครับแบบไฟไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบองศานะครับแล้วก็ เติมตะกั่วเพื่อล่อนะครับ เป็นการแลกตะกั่วนะครับผมแล้วก็เป็นการทำให้พื้นมันเนี่ย เรียบนะครับหลังจากที่เราเติมตะกั่วเข้าไปนะครับขั้นต่อไปก็คือ ขั้นตอนการเก็บตะกั่วนะครับอันนี้ก็จะเป็นลวดซับตะกั่วนะครับพื้นมันเนี่ยจะเป็นเรียบๆนะฮะ อันนี้ก็ จะเป็นหลังจากที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผมก็ใช้น้ำยา <coughs> ตัวล้างเม็ด ไอ ซี นะครับผมเป็นน้ำยาทำความสะอาดอ่า เนี่ยเราก็จะได้เม็ด ไอ ซี ที่แบบขาเรียบนะผมแล้วก็อ่าใสเงานะผมเวลาเราเติมตะกั่วเข้าไปเนี่ยก็จะดูดเหนียวแน่นนะผมทำให้ตัว ไอ ซี เนี่ยแข็งแรงนะครับ ทีนี้เราก็ไป rebond นะผมเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการ rebond นะผมก็จะเป็นตะกั่วนะครับที่เราจะเอามา
เม็ดไอซี
rebond ขาของเม็ดแนนนะครับผมอันนี้ผมก็เอาออกมาแล้วนะครับเตรียมที่จะไปบอลลงเพจนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเพจบอลขานะครับแล้วก็เม็ดแนนเนี่ยอยู่ข้างล่างครับผมอยู่ด้านล่าง อยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะบอลขาเข้าไปเติมตะกั่วให้มันเต็มทุกช่องนะครับผมอ่า ขั้นตอนนี้เวลาเติมเนี่ยก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ว่าตะกั่วมันจะปิ้นไม้อะไรไหมครับผมเวลาเติมเนี่ยต้องเติมทุกขาให้มันเท่าๆกันนะครับ ถ้าเกิดไม่เท่ากันเวลาไปวางบนบอร์ดเนี่ยจะทำให้ อ่ามีปัญหานะครับ เพราะว่าขาใดขาหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะไปยึดติดกับบอร์ดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้ขาแต่ละขาเท่ากัน อ่ะโอเคครับ อันนี้ผมเติมตะกั่วเข้าไปเรียบร้อยนะผม อันนี้ก็ อ่ายกแผ่นเพจขึ้นนะครับ เราก็จะได้แบบตะกั่วที่เติมอยู่บนเม็ดแนนนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยอ่ะโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเติมตะกั่วเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องทำการ อ่า ไล่นะครับผมเม็ดตะกั่วเนี่ย ให้ตะกั่วที่เราเติมไปเนี่ย ให้มันติดอยู่กับตัวเม็ด ไอ ซี นะครับผมหรือว่าเม็ดแนนลมห้าสิบนะครับผมเป่าได้เลย อ่าทีนี้ตะกั่วนะครับผมก็จะเริ่มละลายติดกับตัวเม็ดแนนนะครับ อ่ะโอเคครับผมดูด้านข้างนะครับ ทุกคนเห็นไหมผมว่าขาของตัว ไอ ซี เม็ด ไอ ซี เนี่ย จะเท่ากันเป๊ะทุกขานะครับผมเวลาเรา วางลงบนบอร์ดเนี่ยจะทำให้ยึดติดผมแน่นผม จะไม่แคกง่าย
ครับหลังจากที่จะอ่านนะครับเพิ่มความจุให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับจาก หกสิบสี่ เป็นตัว สองห้าหก นะครับ อันนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เคสนี้นะครับ พอจะอ่านนะครับทำเสร็จผมก็เอามาประกอบเข้าเครื่องปุ๊บแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เคสนี้นะครับ ลูกค้ามีการเปลี่ยนแบตด้วย ผมก็ทำการเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ทุกอย่างจบเรียบร้อย เคสนี้เท่ากับจบแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับ สามารถ walk in เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกมานะครับ สามารถทักสอบถามแอดมินได้ มีแอดมินคอยตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับ หรือสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับ อาการอย่างนี้ซ่อมง่ายๆไม่ยากครับ